ครับผมสวัสดีครับผมคลิปนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วครับผมเนาะเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมวันนี้เราจะพามาดู การผสม ฮอร์โมนครับผมเนาะฮอร์โมน A กับฮอร์โมน B ครับผมเนาะ สองกระติกนี้เราซื้อมาครับผมกระติกละ500ครับผมเนาะกระติกละ500สั่งซื้อมาจาก ลาซาด้าครับผมเนาะนี่คือกรีน B ครับผมจะมีสีใสๆครับผมเนาะ หน้าตาจะเป็นสีใสๆครับผมเนาะ นี่คือจำนวน5ลิตรครับผมเนาะนี่ก็กรีน A ครับผมเนาะกรีน A จะเป็นในรูปแบบของหน้าตาสีแดงๆครับผมเนาะน้ำจะแดงๆครับผมเนาะน้ำมันจะแดงๆนี่ก็เป็นถัง ฉีดยาครับผมเนาะถังฉีดยาฉีดฮอร์โมนต่างๆครับผมนี่คือถัง18ลิตรครับผมเนาะอันนี้ถัง18ลิตรครับผมเนาะ แล้วก็มีสลิงครับผมเนาะสลิงยานี่ครับผมเนาะอันนี้คือ5จำนวน10ซีซีครับผมนี่เลยจำนวน10ซีซีครับผม ที่อยู่ในหลอดนี้ครับผมเนาะเราต่อมาเราจะทำการผสมครับผมเนาะอันดับแรกครับผมเนาะถ้าเราจะใส่ น้ำกับผสมยา นี่ฮอร์โมนครับผมผสมฮอร์โมนไม่ใช่ยาครับผมเนาะมันจะผสมกันในรูปแบบของน้ำ1ลิตรต่ออัตรา1ซีซีครับผมเนาะ ครับผมก่อนอื่นเราก็ทำการเอาน้ำใส่ถัง ฉีดยาก่อนครับผมเนาะรองก้นไว้ก่อนครับผมเนาะไม่ต้องเยอะครับผมถ้าขนาดในรูปแบบของใช้เต็มก็ใส่พอประมาณครับผมเนาะวันนี้เราจะใส่ประมาณ5ลิตรครับผมเนาะ ถ้า ต่อไป เราก็ต้องรองไว้ก่อนครับผมเนาะ รองถังไว้ก่อน สาเหตุว่าเพราะอะไรครับผมเนาะสาเหตุเพราะว่ามันจะนอนก้นครับผมเวลาเราไปฉีดมันจะไม่ขยายตัวครับผมเนาะ วันนี้เราจะใช้5ซีซี5ซีซีต่อน้ำ5ลิตรครับผมเนาะ นี่เลยครับผมกรีนบี เราจะผสมกรีนบีก่อนครับผมเนาะฉีดลงไปเลยครับผมเนาะฉีดลงไปเลย แล้วก็กรีน A ครับผม5อย่างละ5ครับผมนี่เลย เสมอกันเลยครับผมเนาะอย่างละ5อย่าง5ละ5ครับผมเนาะคุณประโยชน์คือ คุณประโยชน์คุณสมบัติมันคือรูปแบบของการเร่งการเจริญเติบโตทางใบครับผมเนาะแต่ว่าการฉีด เพื่อนพ้องพี่น้อง ชาวเกษตรกรครับผมเนาะช่วงเช้า มันจะมีเวลาฉีดของมันอยู่เพราะว่าอะไรครับผมตั้งแต่ตี 5ถึง2 โมงเช้าปากใบมันจะเปิดครับผมเนาะปากใบของพืชมันจะเปิดตอนเช้าๆครับผมปากใบมันจะเปิด แล้วก็ ตอนเช้าๆประมาณตี 5ถึง2โมงครับผมปากมันจะเปิดแล้วก็ ตอนเย็นช่วง บ่าย3โมงถึง6โมงเย็นครับผมเนาะประมาณนี้เลยคือแต่ว่าถ้าฉีดถึง1ทุ่ม2ทุ่มนี่ก็ได้แต่ว่ารูปแบบของปากใบจะปิดเล็กน้อยแล้วครับผมเนาะมันจะมีอากาศเย็นนะตอนนั้นมันช่วงนั้นมันจะไม่รับ ในรูปแบบที่ฮอร์โมนที่เราฉีดเข้าไปครับผมเนาะดังนั้นแล้วความชื้นก็เป็นรูปแบบที่สำคัญสำหรับพืชครับผมเนาะปากใบมันจะเปิดปากใบมันอยู่ที่ไหนครับผมเรามาดูนี่ปากใบครับผมเนาะ นี่เลยครับผม นี่คือใบ นี่คือใบครับผมเนาะใบไม้ครับผมเนาะนี่คือหลังใบไม้ปากใบมันจะอยู่ข้างหลังครับผมเนาะข้างหลังใบไม้ครับผมนี่เลยข้างหลังใบไม้ครับผมแล้ว มันจะเปิดออกมามันจะรับ ความชื้นในอากาศและก็รับอาหารจากนี่เลยครับผมเนาะจากอากาศครับผมเนาะต่อมาเราจะทำการผสมแล้วครับผมเนาะเราจะเติมน้ำเข้าไป5ลิตรครับผมเนาะ นี่เลยครับผมน้ำ5ลิตร5ลิตรครับผมเนาะ เราต้องดูด้วยว่าพืชของเรา มีขนาดใหญ่หรือว่าขนาดเล็ก มากขนาดไหนครับผมความต้องการทางฮอร์โมนทางปุ๋ย จะมีอะไรบ้างครับผมเนาะจะมากน้อยขนาดไหนถ้าเป็นผักครับผมถ้าเป็นผักแนะนำให้ ฉีด 0.5 ครับผมเนาะ 0.5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรครับผม 0.5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรแต่ถ้ารูปแบบของพวกผักผลไม้ผัก แบบพริกมะเขือก็ประมาณ1ลิตรครับผมเนาะแต่ถ้าโตขึ้นมาต้นไม้ครับผมเนาะต้นไม้มดไม้ยืนต้นก็แนะนำให้ประมาณ1ลิตรต่อ3ซีซีครับผมเนาะ1ลิตรต่อ3ซีซีนี่เลยครับผมนะอัตราครับผมเนาะ ดังนั้นแล้วตอนเช้าตอนนี้ก็ช่วงประมาณสักตี 5กว่าๆครับผมเนาะเราจะทำการไปฉีดได้ครับผมเนาะถ้าปากใบมันจะเปิดแล้วปากใบมันจะเปิดครับผมเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเนาะคลิปหน้าเราจะมาติดตามกันในรูปแบบของฮอร์โมนไข่ครับผมเนาะฮอร์โมนชีวภาพครับผมฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนน้ำหมักต่างๆครับผมเนาะน้ำหมักหมักน้ำหอยเชอรี่น้ำหมัก ผลไม้ครับผมเนาะแล้วก็ จุลินทรีย์แสงสังเคราะห์แสงครับผมเนาะว่าจะมีอัตราการผสมต่อน้ำกี่ลิตรต่อ น้ำกี่ลิตรกับฮอร์โมนกี่ลิตรครับผมเนาะแล้วก็รูปแบบของ ผลไม้ แล้วก็รูปแบบของไม้ยืนต้นและรูปแบบของพืชไร่ มันจะเป็นยังไงบ้างก็ฝากอีกนิดนึงครับผมพืชไร่เนาะพืชอ้อยมันสำปะหลังก็ใช้ไปเลยครับผม5ซีซีไปเลยครับผมว่าเนาะครับผมเนาะ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งครับถ้าฮอร์โมนในรูปแบบของกรีน A กรีน B ครับผมเนาะนี่คือฮอร์โมนสารกรีน A กรีน B ครับผมเนาะต่อคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมนะคลิปหน้าเจอในรูปแบบของชีวภาพและน้ำหมักครับผมคลิปนี้ฝากไว้ด้วยครับผมฝากติดตามหน่อยครับผมช่องเกษตรวิถีชาวบ้านครับผมบ่าวต้อสังเวียนทวีจันทร์ครับผมคลิปนี้เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ